สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะเจอกับครูอ้อยและครูเมย์นะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้คุณครูขอให้เด็กๆนะคะทบทวนสุคูณแม่สองถึงแม่เจ็ดนะคะให้คล่องพอเด็กๆคล่องเสร็จแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆเรียนรู้สุคูณแม่แปดเด็กๆพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก มาท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะ แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆฝึกท่องสูตรคูณแม่แปดไปแล้วเด็กๆท่องได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆท่องได้แล้วนะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยอัดคลิปวิดีโอของหนูๆนะคะ ส่งเข้ากลุ่มไลน์ให้เพื่อนๆและคุณครู แล้วก็ผู้ปกครองได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูเมย์และคุณครูอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ